ไลฟ์ตอนเนี้ยนะ
เออ
เฮียกลางแดดร้อน
มึงก็แสงมันสวยอ่ะ
ไอ้ต้องแบบทำอะไร
ทำไมมันเป็นฟิล์มกันเสือกมองไม่เห็นเลย
นั่นดิ
อ๋ออุ้ย แล้วไม่บอกเร็วกว่านี้
ไม่แล้วฟิล์มมันเข้มเฮี้ยๆมองไม่เห็นเฮี้ยเลย
อะหรอมันเข้มขนาดนั้นเลย
อย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่คือจริงแล้วอ่ะตอนแรกไม่จะคือไม่ชอบฟิล์มแบบนี้เลย แต่ว่าเพื่อนคนนึงไอสตางค์อ่ะ
เออ
เออไอสตางค์มันบอกให้ติด ก็เลยว่าลอง
ตามที่เจอวันนั้น
ใช่ใช่ที่มึงเจออ่ะมันบอกให้ติดก็เลยลองมาติดดู
ไอ้เหี้ยวันนั้นที่มึงแอบดูฟิล์มไอ้ปอกูยังขำไม่หายเลยอยู่ไอ้เหี้ยกูหันไปกูตกใจไอ้เหี้ย
ได้คือหนึ่งในเหตุผลที่มาติดฟิล์มแบบนี้เพราะว่า
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายย้อนจากตรงนี้มันเฉย
เขาเรียกว่าอะไร
กันเสือกได้
ใช่แล้วก็มีเขาเรียกว่าใครวะ
เดี๋ยวถ่าย
มีสตางค์บอกให้ทำ ป๋อง say hi หน่อยดิ ป๋องป๋อง ป๋อง ป๋อง ปอ
สิ่งนี้ กับคนข้างหน้า
คือจริงเราไม่มีอะไรเลยแค่มาปั่นๆ
มึงคุยกับ international fan หรือภาษาอังกฤษ
คุยกับ international fan เป็นภาษาอังกฤษเหรอ
Yes
Hello everybody
อะไรต่อให้สมหนุ่มอินเตอร์หน่อยเรียนอินเตอร์มาตั้งกี่ปี
Hello everyone สวัสดีครับ Good morning
อันนี้คือ British accent
British accent ครับ
ไอ้เหี้ย โทษค่ะแต่ฟิล์มกันเสือกดีนะมันถึงดีแล้ว
เอาจริงๆป่ะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แสงโคตรโกง
ถ่ายปะถ่ายให้
ดูในกล้องเฮ้ยดูในกล้องนี่
เออแสงโคตรสวย
แสงโคตรโกง
พี่แต่กูว่าแสงสวยถ้ามึงถ่าย
เออ ก็คือไม่ได้มีอะไรมากนะครับทุกคนก็คือเดินกันอยู่เบื่อ
เออ
ๆอากาศมันดีนะแต่ว่าแดดมันแรงแล้วมันร้อน
มึง
ตอนนี้อยู่กันที่
แสงโคตรดี
แสงดีจริงตอนนี้อยู่กันที่เกียวโตนะครับผม ก็เขาชื่ออะไรวะฟูจิปะ
ฟูจิมาชาสตรีท
ฟูจิมาชาสตรีทครับผมใช่ครับ ก็ เอ้าไอ้ต้นเนี่ยป๋องหายไปไหนไอ้ต้นกับไอ้
เมื่อกี้มีคนเดินข้างหลังเราสองคนไม่หรอ
ใช่ปะ
ไอปะนู่นไง
เออต้นไงไอ้ไปไหน
พิมพ์ไอพิษอยู่จอปะ
อ๋อโอเค ก็อยู่ครบ
แสงโคตรสวยกล้องมึงสวยด้วย
กันอยู่ <laughs> มันสวยจริงอะมันแบบมันโกงมากอะ
ไอโฟน
ประเทศไทยตอนนี้ก็คือแบบขุ่นมัว แบบ
อยู่มันมองมึง
มีแต่ฝน
ไอ้เหี้ย แสงโคตรดี
We have no subtitle for international fan pool. I mean it's alive.
หันมาดิ ยิ้มยิ้มยิ้ม
<laughs> ก็
เออใจผมหนึ่ง กูขำ British accent มึงสุดๆอะ
ทำไม accent กูมันทำไม
มึงพูดอย่างเงี้ย Hi say hi everyone
เอ้า
ขอแอค
มันผิดตรงไหน
โรงเรียนมึง
ไอ้แจ็คขายหน่อยดิขายเพื่อนหน่อย
ขอ British accent Jack
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรเบร
British accent
สวัสดี ครับ
say hi say hi to international fans
อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คืออะไร
โอ้
เห็นปะแสดงว่าฟิล์มมึงกันเสือกจริงขนาดไอ้แจ็คอยู่ข้างหน้าแจ็ค แต่
<laughs> ขอโทษแทนฟิล์มได้ไหมล่ะ ใช่
มองแทบไม่เห็น
และไอ้แจ็คอยู่ข้างๆเลยนะ
โอ้โหจึงมากแม่
มีความลับ มีความลับ Phuwin จะแฉค่ะทุกคน
โอเคปิดไลฟ์ดีกว่า
โอนมา
มึงกูความลับกูเยอะเกินไปไม่ดีไม่ดีปิดไลฟ์ดีกว่า
โอนมา1,000ค่ะรับ donate
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยดีกว่า
โอนไป1,000ทุกคน
อย่าเลยดีกว่าเดี๋ยวดับ
ไอ้เหี้ย นี่ได้เสียงโคตรดี
ขายโปรโมทเพื่อนคนไหนดีอ่ะคนนี้ดีกว่า คนหล่อคนหล่อ
สวัสดีครับ
ยังหล่อยังหล่อ
อะไรอ่ะคืออะไร
ฮะ
You did accent?
คือไลฟ์
Change accent. What's up, everyone?
คือไลฟ์คือไลฟ์ไหนขายความหล่อเพื่อน
ในคลิปก็จะมีความลับ Phuwin มาขายค่ะทุกคน
Is everyone ready?
อะไรนะ
กูถีบมึงอะ
โอนมา 150เอาไปเลย 4 เรื่อง
Be prepared.
เราจะมาประมูลกันนะครับว่าใครให้เท่าไหร่
กูถีบมึงเรียงตัว
เริ่มต้นที่ 5,000 เยน
กูบอกเลย
เริ่มต้นที่ 5,000 เยน
เริ่มต้นที่5,000 เยน
ต่อหนึ่งเรื่อง
แป๊บนึง
donate ได้
แล้วทำไมมันเป็นเยน
5,000 บาทก็ได้อะ
รบกวนนะคะทุกคนพร้อมเพย์09
อย่านะ เขาโอนมาจริงนะ
ขอพร้อมเพย์ก่อน
เดี๋ยวมีคนโอนมาจริงนะ
ให้ทุกคนทายนะครับว่าตอนนี้
แป๊บนึงแล้วเราเดินไปไหนเนี่ย
ไม่เราไปถูกหรือเปล่าตอนเนี้ย
ให้ทุกคนทายกันนะครับว่าตอนนี้เรากำลังจะไป
ใครนำก่อน
ไอ้ปอนเนี่ย
ที่ไหนกัน
มันเฉลยไปแล้ว
แป๊บนึง
อ้าว
แป๊บนึงไงไอปอนกับไอแจ็คนำอ่ะเราจะหลงไหมเนี่ย
เราไม่บอก
อุ้ยเสียงกล้องเฮีย ฮัลโหล โอ้ฮัลโหลฮะ
เรื่องตลกก็คือว่า
ว่า
เพื่อนสนิทในมหาลัยกูสองคนชื่อปอนกับแจ็ค
อ่ะต่อ
แล้วผู้จัดการกู ก็ชื่อพี่แจ็ค
อ๋อแล้วคู่จิ้นมึงก็
ก็ชื่อปอน
ปอน
ชีวิตกูวังวนอยู่กับปอนกับแจ็คหันมาทำไม
มันหันมา มันนินทาปอนมันนินทามึงอะปอน
ใช่นินทามึงอยู่
ปอนมึงยอมเหรอ
ชีวิตวังวนอยู่กับสองชื่อนี้ แล้วก็มีไอ้ภูอีกตัว
ฟ้าสร้างบันดาลมาแล้ว
คนที่ชื่อภูในชีวิตก็เยอะมากเหมือนกัน
ใครอะนอกจากภูเขา
ไม่มีคนอื่นอีกคนอื่น ก็เป็นวังวนชีวิต ปอนแจ็คแนะนำตัวดิ
เพื่อนโสดปวดจีบอ๋อไม่โสดคนเดียว
เพื่อนโสดบอจีบไหนคนไหนโสดคนไหนโสด
คนไหนโสดคนไหนโสด
ปอนขายตัวเองหน่อย
เพื่อนโสดปวดจีบ
ไหน
นี่คนนี้โสดค่ะ
นี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
โชว์กล้องชื่ออะไรคะ
ตอนค่ะ
ชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
น่ารักใสๆวิงวิง
ทักมาได้นะครับแอด
แอ็กซีซอร์ โอ้
ZIENORX
ไม่กูหันกล้องหน่อยแล้วคนนี้ล่ะไม่ทำอะไรเลยมึงหันมาเป็นหน้านี้
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ
กูไม่
้
ได้ทำอะไรเล
โอ้โบ
ย กูไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนี้ก็ถึงแล้วใช่ปะ โอเคงั้นไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย มาทำอะไรก็ไม่รู้บ๊ายบาย
บัว